สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับลูกเกดกันอีกเช่นเคยนะคะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยลูกเกดก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับการบอกระดับในภาษาจีนนะ การบอกระดับหมายถึงยังไง อย่างเช่นคำว่ามาก มากๆ จังเลย หรือว่าไม่ค่อยนะคะ แล้วก็จะมีคำอื่นๆอีกมากมายนะ ที่ลูกเกดไม่ได้เอามาพูดถึงนะคะ แต่ก็หยิบยกมาส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้ในการแต่งประโยคนะคะ ลูกเกดขอเริ่มกับที่คำว่าเหินห่าวกันก่อนเลย เหินห่าวเนี่ยทุกคนน่าจะทราบกันดีนะว่ามันแปลว่าดีมากนะคะ แต่ถ้าเอามาแจกแจงกันทีละตัวนะคะคำว่าเหินมันแปลว่ามาก อันนี้ทุกคนน่าจะรู้เนาะ และคำว่าห่าวค่ะ มีได้หลายความหมายมากๆเลย แต่หนึ่งในนั้นก็แปลว่ามากด้วยเหมือนกันนะคะ วิธีการใช้เนี่ยจะใช้นำหน้าคำคุณศัพท์ หรือว่าคำกริยาที่บอกถึงความรู้สึกค่ะ อย่างเช่น ถ้าลูกเกดต้องการบอกว่าร้อนมาก ร้อนมาก ลูกเกดก็จะสามารถพูดได้ว่า很热很热หรือว่า好热好热นะคะ ทั้งสองความหมาย เออ ทั้งสองตัวนี้มีความหมายเหมือนกันค่ะ แปลว่าร้อนมากเนาะ หรือว่าชอบมาก นะคะ ลูกเกดก็สามารถพูดได้ว่า很喜欢很喜欢หรือ好喜欢好喜欢นะคะ ก็จะมีความหมายว่าชอบมากเหมือนกันทั้งคู่ค่ะ ส่วนคำบอกระดับอื่นๆนะคะ อย่างเช่นคำว่า非常ก็คือมากๆนะคะ ชอบมากๆ非常喜欢非常喜欢หรือว่ารักมากๆ非常爱非常爱นะคะ หรือว่าหนาวมากๆ非常冷非常冷ต่อมานะคะไท่จุดๆๆเลย มันแปลว่าจุดๆๆจังเลย อย่างเช่นอชอบเธอจังเลย太喜欢你了太喜欢你了หรือว่าร้อนจังเลย太热了太热了หรือว่าหนาวจังเลย太冷了太冷了นะคะ อันสุดท้ายนะคะคือปูไท่ก็คือไม่ค่อยนะคะ อย่างเช่นวันนี้ไม่ค่อยร้อนก็今天不太热今天不太热อ่ะหรือว่าฉันไม่ค่อยชอบเขาอ่ะ我不太喜欢他我不太喜欢他ถ้าทุกคนเก็ตในระดับหนึ่งแล้วนะคะว่าเฮ้ยไอคำบอกระดับเนี่ยมันมีหน้าที่เป็น adverb ก็คือจะวางไว้หน้าคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำเทสกันเลยค่ะ วันนี้ร้อนมากๆ今天非常热。今天非常热。วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ 今天不太冷。今天不太冷。เขาหล่อมาก 他好帅 หรือจะใช้เป็น 他很帅 ก็ได้เหมือนกันค่ะ หล่อนสวยมาก 她好漂亮 หรือจะใช้เป็น 她很漂亮 ก็ได้เหมือนกันค่ะ เขาไม่หล่อ 他不帅。他不帅。ฉันรักเขามาก 我很爱他 หรือจะเป็น 我好爱他 ก็ได้เหมือนกันค่ะ เขาโกรธเอามากๆเลย 他非常生气。他非常生气。ฉันชอบเธอมากนะ 我很喜欢你 หรือ 我好喜欢你 ก็ได้เหมือนกันนะคะ